นี่พี่น้อง
กินกับข้าวปุ้นอันแจ่วขิงหั่น ได้เรื่องอีหลี
ใส่ได้หลายอย่าง เฮ็ดได้หลายเมนูอยู่เด้นี่นะ ผักก้านจองเฮานี่ อาหารธรรมชาติ บ่มีปุ๋ย บ่มีฝุ่นสารเคมีแน่ เป็นแนวใดล่ะบาดนี้
สิเป็นจั่งใด มันขึ้นง่าย มันเปื้อน
ต้มขี้ต้มบ่
อ่อนก็อ่อน ฉีกก็ได้อยู่ สักจัก
ได้ มันก็อ่อน มันหากใบใหญ่ซื่อๆ หอยบ่หลายเด้อ หอยบ่หลาย
หากินทั่วเขาได้
หาหยัง ฮะ
ได้อีหลีเด้อ ใส่เนาะ มันมักบึ้งเด้
นี่บ่ได้ง่ายเด้อจ้า งามบ่ นี่ใบอ่อนนี่ โอ้ คักแท้ กรอบอีหลี แซ่บ แซ่บเลยนี่นะ เออ มันอ่อนเด้ ใบมันอ่อนนะ ถ้าเบิ่งมื้อแลงสิเฮ็ดให้เบิ่ง เก็บเมือมื้อแลง หาอยู่หากิน เก็บผักก้านจอง ไปตำแจ่วมื้อแลง โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ แซ่บสุด ตำแจ่วผักก้านจอง ปิ้ง ปิ้งแล้วก็ปิ้งใส่ตอนปลาแดก เอาดอกมันนี่ เจ้ามักบ่ดอกมันนี่ อยู่นำห้วยเด้พี่น้อง ห้วยน้ำไหล นะ ปลา เออ มันก็ไหลแล้วเนาะ เนาะ นี่พี่น้อง
กินกับข้าวปุ้นอันแจ่วขิง เรื่องอีหลี
ใส่ได้หลายอย่าง เฮ็ดได้หลายเมนูอยู่เด้นี่นะ เห็ดหูหนูออกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย หมานแท้ๆ มื้อนี้มาเก็บผักก้านจองกัน พ้อเห็ดนำ พ้อเห็ดหูหนู นี่เด้ นี่พี่น้อง โอ้ย อยากแก่ มันยังสิเกิดอยู่ เห็นบ่ โอ้ย เป็นจีๆ อยู่ ขอนตัวนี้พอได้กินอยู่ ขอนตัวนี้นะ นี่พี่น้อง เก็บผักก็ได้เห็ด คือเนี่ยพี่ต้องสุก มานำกัน มานำกันสองคน มันบ่ทันบ่งอ รออยู่อีกสองสามมื้อนี่ล่ะ เห็ดหูหนู โอ้ย ดอกใหญ่ หัดอยากแก่เฮ้ย ดอกใหญ่ บ่ แม่นเบิดเด้อนี่ อยู่ลุ่มนี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ๆๆๆ เฮ้ย เห็ดธรรมชาติ เกิดอยู่ธรรมชาติอยู่ขอนนี่ ขอนอีหยังเกาะเฮ้ย เออ หลายแท้ๆ ขอนอันเดียวนี่ เขาคือสิมีบ่อนเก็บละติ เขาจึงบ่มาเอานี่เนาะ ธรรมดา มันออกมาหลาย บางชุดก่อนมาเก็บออกได้หลาย เออ นี่เด้ โอ้ย นี่เด้ นี่เด้ ชุดหน้า อีกสองสามมื้อ มาเก็บผักก็ได้เห็ดนำ
ว่าได้หนูขาสั้นมาเยอะมาผัก
นี่เด้พี่น้อง โอ้ หมานแท้ๆ มื้อนี้นะ เสียดาย บ่พ้อดอกใหญ่คือเนาะ มื้อนั้นเท่าใดดอกใหญ่หลาย
ใหญ่อีหลีเลย
ป้า ป้า มีแต่ดอกใหญ่ นี่เลย นี่เลย จะมันงาม จะมันงาม เออ เอ้ย ดอกต้นกล้วยไม้นี่ แจ่วใบตอง อ๋อ บ่แม่น แจ่วผักก้านจองพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุยแล้วแม่ คุยเอาคำใหญ่ๆ แน่ จับเอาคำใหญ่ๆ แน่
เฮาเผ็ดเฮา
โอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ